Mari-P Channel
วุ่นรักนักเย็บตอนที่20คู่หมั้นที่สมบูรณ์แบบ ด้านภูมา เธอเป็นใคร <laughs> เจอแล้วดีใจจังเลย เมย์ตามหาพี่มาตลอดเลยนะคะ ผู้หญิงคนนั้นกระโดดกอดผมหมับ ต่อหน้านี่เลยกลิ่นหอมที่คุ้นเคยมาทำให้ผมต้องดันเธอออกน้อยๆ เมียผมตาโตเป็นไข่ห่านแล้ว สงสัยคืนนี้ <sighs> ง้ออยู่ยาว ขอโทษนะผมจำไม่ได้ เมย์ไงเรากำลังจะมั่นกันพี่ภูจำแฟนตัวเองไม่ได้เหรอคะ โอ้โห นี่งานหยาบเลยนะจำไม่ได้ไม่อยากมั่นด้วย ผมจำเธอไม่ได้ด้วยซ้ำ เธอบอกว่าเธอชื่อเมย์อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีขนาดเมียคนอื่นที่ผมชอบผมยังจำได้เลยแต่ทำไมผมถึงจำแฟนตัวเองไม่ได้ล่ะขอโทษนะผมจำไม่ได้ผมรีบคว้าข้อมือของลินินให้เดินหนีจากตรงนั้นอย่างน้อยตอนนี้ผมก็แคร์ว่าเธอสำคัญ ไม่อยากให้เธอต้องมารับรู้สิ่งที่ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำ ผมลากเธอหนีขึ้นลิฟต์มาชั้นบนเพื่อกลับห้อง แต่เพียงแค่พ้นประตูห้องเข้ามาลินินก็ทรุดตัวลงกับพื้นทันที นาย ฉันกำลังจะหมดแรง อะไรฉันอยู่ข้างเธอจะหมดแรงอะไร วันนี้แม่นายมาหาฉันที่ร้าน บอกให้ฉันคืนนายท่านได้แล้ว ไหนจะตอนเย็นมาเจอคนที่บอกว่าเป็นคู่หมั้นอีก มันไม่หนักหนาเกินไปสำหรับฉันเหรอ หนักสิ หนักมากเลย ถ้าคนนั้นเป็นคู่หมั้นนาย ฉันเองก็คนมาที่หลังไง คนที่นั่งทรุดตัวอยู่ที่พื้นพูดสิ่งที่ตัวเองเจอออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือ แม่ผมมาหาเธองั้นเหรอ พวกนั้นหาผมเจอแล้วสินะ ผมรู้อยู่แล้วว่าเรื่องแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นแม้จะทำใจมาแล้วแต่พอมันเกิดขึ้นจริงผมกลับได้แต่กอดคนที่นั่งทรุดกับพื้นเอาไว้ จะอะไรก็ช่าง ไม่มีใครทำอะไรเธอได้ทั้งนั้นผมไม่สนว่าเป็นใครแต่ถ้าใครจะมาเอาเธอไปจากผมผมไม่ยอม มันต้องได้เห็นดีกันแน่ จะไม่มีใครทำอะไรเธอได้ทั้งนั้นต่อให้แม่ฉันจะพูดยังไงก็ช่าง ฉันจะไม่ให้เธอไป ก็ไม่มีใครมาลากเธอไปจากฉันได้ ผมกอดนินเอาไว้แนบอกแล้วขอให้เธอเชื่อใจ ผมไม่รู้ว่าแม่ผมมาพูดอะไรกับเธอบ้างแต่คนที่โผล่มาแล้วบอกว่าเป็นแฟนผมนี่ต่างหากความสัมพันธ์ของคนสองคนไม่ควรมีคนที่สาม ฉันไม่อยากเป็นคนที่แย่งนายมา มันไม่ใช่แค่ความรัก แต่มันคือความถูกต้องด้วย ต่อให้ฉันจะจน แต่ฉันก็ไม่เป็นเมียน้อยใคร ต่อให้นายจะหล่อรวยและดูดี แต่เป็นเมียน้อยฉันก็ไม่เอา คนที่พูดดันผมออกแล้ววิ่งขึ้นบนห้องเลย พร้อมกับเสียงประตูที่ปิดดังปึ้ง
พี่ภูครับอานินร้องไห้ทำไมอ่ะ
คอตตอนถามขึ้นมาเพราะไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น
พี่ภูมีคู่หมั้นอยู่แล้วเหรอคะแบบนี้พี่ภูจะทิ้งอานินไหม อานินรักพี่ภูมากนะ คนที่ไม่เคยตื่นเช้าแต่ยอมตื่นมาทำอาหารเช้าให้พี่ทุกวันซักผ้าดูแลบ้านให้อย่างดียอมกลับมาเป็นคนเดิมเลิกกินเหล้าพี่ภูอย่าทิ้งอานินเลยนะ
ชีฟองมองหน้าผมและพูดสิ่งที่ผมรู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้ทุกอย่างมันดีมากนินดูแลผมดีอาจจะมีปากไม่ตรงกับใจบ้างแต่ก็ไม่มีครั้งไหนเลยที่เธอจะไม่ใส่ใจผม พี่ไม่ทิ้งหรอกนะตอนนี้พี่ต้องง้ออนินของฟองแล้วสิง้อยังไงดีนะ ผมขอความช่วยเหลือจากเด็กๆให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมด้วย
ทำอาหารเย็นไหมคะ อากับพี่ภูยังไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหมล่ะข้าวเหรอเอ้ยเย่ต้นช่วยด้วยให้ต้นช่วย ไอ้ต้น เราทำอาหารมันต้องทำเสร็จแล้วค่อยกินนะทำไปกินไปไม่ได้พี่กลัวแกจะหยิบกินจนหมดจานก่อนที่จะถึงอนินน่ะ แต่ต้นอยากช่วยอะ
ด้าลินิน ด่าเขาไว้เยอะ ที่ชอบแย่งของคนอื่น พอมาเจอกับตัวสุดไปเลย ตัวจริงนายสวยขนาดนี้ แล้วฉันล่ะ ฉันก็แค่ผู้หญิงบ้านๆความรู้สึกแพ้ที่สู้อะไรเขาไม่ได้สักอย่าง เจ็บปวดจัง เจ็บปวดตรงที่เขาช่างแสนดี เห็นผู้ชายของตัวเองอยู่กับฉันแต่เขาไม่มีท่าทีโกรธเลย ถ้าเป็นฉันคงจะกระโดดเข้าไปตบแล้ว แต่จะให้นายจากไปยังไง ฉันก็รักนายไปแล้วเหมือนกัน ไม่เคยรู้สึกหมดแรงแบบนี้เลย ถ้าเขามาทวงนายคืน จะทำยังไง ถ้านายหายไปอีกจะทำยังไง เจ็บจนมือสั่น ถ้าฉันไม่อยากคืนให้ ฉันผิดไหม ฉันก็คนธรรมดาคนหนึ่งอะ ไม่ได้แสนดีไม่ใช่แม่ชีอะไร จะให้คืนเขาไป ฉันก็อยากจะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีอะฉันจะทำยังไงดีนะ ทำไมหัวใจกับสมองมันทำงานสวนทางกันขนาดนี้ สมองบอกว่ามันไม่ถูกต้อง แต่หัวใจมันบอกว่าถ้าปล่อยเขาไปฉันจะต้องเสียใจมากกว่านี้ หยุดน้ำตานี้ไม่ได้เลย อยากให้มันหยุดไหล มันทำไม่ได้เลย ถ้าเขาบอกว่าต้องกลับไปบ้านตามคำสั่งที่บ้านล่ะ ถ้าเขาต้องทำเพื่อครอบครัว ฉันจะต้องทำยังไง หรือเป็นฉันที่ควรจะต้องจากไป แล้วฉันทนเห็นเขาสองคนยืนข้างกันได้เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้แน่ๆหรือฉันควรจะดึงตัวเองออกมา ก่อนจะเผลอมีใจให้เขาไปมากกว่านี้ กลับไปอยู่บ้านเรา ดีไหมนะ ต้องไปบอกเด็กๆให้เก็บกระเป๋า กลับไปอยู่บ้านดีกว่า ฉันเปิดประตูเดินออกมาจากห้อง ก็เจอบ้านที่กำลังวุ่นวายกับการทำอาหาร เสียงปึ้งปังดังไปหมด
พี่ภูไม่ได้ไม่ได้ไม่แล้วไม่แล้วโอ๊ยอวสานอาหารเย็น
เสียงโวยวายของชีฟองทำให้ฉันสงสัย ว่าแค่ทำอาหารมันต้องเสียงดังกันขนาดนี้เลยเหรอ ก็ฟองบอกว่ามันอ่อนไป
อ่อนอะไรคะนี่มันหมดแม็กเลยฮ่านี่หม้อใบที่3แล้วนะคะ
เอาใหม่
ไม่เอาไม่เอาแล้วอะต้นไม่อยากช่วยแล้วพี่ภูน่ากลัวกินไม่ได้แน่เลยมันต้องฆ่าคนตายแน่
ปึ้ง เสียงระเบิดทำให้ฉันต้องรีบวิ่งลงบันไดไปดู ก็เจอไข่ที่แตกกระจาย เต็มไมโครเวฟ นี่มันอะไรกันเนี่ย เคยคิดถึงใจเขาทำความสะอาดบ้างไหม พวกแกทำความสะอาดกันเองเลยนะ ฉันมองภาพตรงหน้าแล้วเกิดอาการของขึ้น หม้อใบที่3ใบที่4อยู่ในอ่างล้างจาน สภาพครัวที่เละจนดูไม่ได้ เฮ้ย เอาความเสียใจเมื่อกี้ของฉันกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่ภูระเบิดเมื่อกี้คืออะไรนะคะ
ไข่มั้ง ก็มันต้มช้าน่ะ ก็เลยเวฟมันเอาอะไม่ได้เหรอ
จะง้อนะมาเห็นสภาพเนี้ยเฮ้ยเราได้หูยานกันแน่เลย
ชีฟองเริ่มรู้ตัวแล้ว ฉันเดินเข้าไปในครัวเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าฉันเห็นแล้ว แล้วก็กำลังโกรธมาก เพราะฉันเป็นคนเก็บล้าง ฉันเดินมาหาตัวต้นเหตุ ที่หาเรื่องทำให้ฉันต้องด่า ในตอนที่ฉันกำลังเศร้าเพราะนายอยู่นะ อยากทำข้าวเย็นให้เธอ แต่ไม่นึกว่ามันจะยากแบบนี้ <laughs> ไม่โกรธนะ โกรธ โกรธเว้ย ออกจากครัวไปให้หมดเลย พังหมดแล้ว ครัวพังหมดแล้ว ออกไปเลย ออกไปให้หมดเลย เฮ้ย มิติใหม่ ไล่เจ้าของบ้านออกจากบ้านของตัวเอง ฉันมองครัวที่เคยสวยงาม ตอนนี้พังทลายเพราะคนคนเดียว หมดแรงไม่พอ ตอนนี้หมดใจด้วย ไอ้หน้าแมวเอ้ย
ติ๊งตอง
เสียงกดออดจากหน้าประตูทำให้คนที่มีความผิดถล่มครัว ดันฉันให้ไปเปิดประตูแทน เพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเขาอยู่กับฉัน ฉันเลยจำใจต้องไปเปิดประตู ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวกลับมาด่า ฉันเดินไปเปิดประตูห้องด้วยอารมณ์หงุดหงิดเพราะคิดว่าไอเสียงระเบิดเมื่อกี้ทำให้นิติ ประจำคอนโดมาต่อว่าเราแน่ๆ แต่ผิดคาดมันเป็นผู้หญิงสวยหุ่นดีเป๊ะ เลยทำให้ฉันต้องรีบเปิดประตูเพราะอาการตกใจจนใจเต้นตึบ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 เหมือนออกมาเต้นอยู่นอกอกเลยใครมาทำไมต้องตกใจขนาดนั้นด้วย เสียงของไอ้ตัวพังครัวกลายเป็นอากาศธาตุเมื่อเทียบกับคนที่มาหน้าห้อง ฉันรีบเปิดประตูออกไปใหม่อีกครั้งเพื่อต้อนรับแขกสวัสดีค่ะฉันอยู่ห้องตรงข้ามนะคะ ฉันไม่ได้มาทักทายเพราะว่างานยุ่งมากๆวันนี้ทำบราวนี่เลยถือโอกาสมารู้จักเพื่อนบ้านใหม่นะคะหวังว่าจะชอบนะคะ ชอบค่ะชอบแน่นอนคุณคือ ฉันชื่อพัชชาค่ะอยู่ห้องตรงข้ามฝากตัวด้วยนะคะ ฉันชื่อลินนินนะคะคุณพัชชาเจนกิจโสพล ดีไซเนอร์ชื่อดังของอาวฉันเป็นแฟนคลับคุณค่ะ ฟังดูแปลกๆไหมคะแต่คุณไม่เข้าใจฉันแน่ๆฉันเหมือนเจอดาราที่ตัวเองชอบประมาณนั้นเลยอะค่ะ ฉันส่งยิ้มให้กับคุณพัชชาแต่เธอกลับพยายามมองเข้ามาในห้อง อยู่กับแฟนเหรอคะแฟนเสียงคุ้นจังเลยฉันอยากรู้จักจังเลยละค่ะ ประโยคของคุณพัชชาทำให้มือมารดึงฉันให้เข้าไปในห้องแล้วใช้เท้าดันประตูไล่แขกของฉันเฉยเลยไอ้หน้าแมวแกนั่นคุณพัชชานั่นคุณพัชชาเลยนะ ยายนี่ทำเป็นอย่างเดียวนั่นแหละก็คือเบลนี่แต่ฉันก็ชอบมันนะ คนไร้มารยาทเอาขนมของฉันเข้าปากเฉยเลยทำไมนายถึงเป็นคนแบบนี้วะเขาให้ฉันเนาะ มันเหมือนฝันของฉันเลยอะเขาอยู่ตรงข้ามห้องเขาอยู่ตรงข้ามของห้องฉันแค่นี้แค่นี้เองนะนาย รู้แล้วถึงบอกไงว่าเธออยู่ที่นี่จะปลอดภัยเพราะที่นี่มีคนสำคัญอยู่ก็คือพี่สาวฉันเอง มือใหญ่ที่เต็มไปด้วยไข่ลูบหัวของฉันเบาๆนี่แกมาเช็ดมือกับหัวชาวบ้านได้เหรอ เท่านั้นยังไม่พอเขาเนียนเอาบราวนี่ของฉันไปอีกแล้วไอ้ทุเรศ ยังไม่ได้ชิมสักชิ้นเลยนะเอาของฉันคืนมาเอาคืนมาเลยคุณพัชชาเขาให้ฉันอย่าฉันทำให้กินก็ได้ทำไมแค่ขนมเองทำไมต้องดีใจขนาดนั้นด้วยรสชาติก็งั้นๆเดิมๆไม่เห็นมีอะไรแปลกใหม่เลย นายเพิ่งจะพังครัวไปเองนะอย่าลี่อาจเข้าครัวอีกเลยนะนายอะ แต่ฉันตั้งใจทำมันเพื่อเธอนะว่าฉันได้เหรอปกติก็ไม่เคยทำวันหลังจะไม่งอแล้วไปดีกว่า คนที่จู่ๆก็งอนคืนทำให้ฉันต้องรีบคว้าแขนเขาเอาไว้ นายอย่าไป จะงอฉันใช่ไหมนินเองก็ห่วงความรู้สึกของฉันเหมือนกันใช่ไหมหน้าตาดีใจแบบนั้นคืออะไรอะ ไปล้างครัวกับฉันเดี๋ยวนี้ นายอย่ามาไม่มีความรับผิดชอบวันนี้ใครช่วยภูได้เห็นดีกันแน่ๆ เข้าใจมะ หลายชั่วโมงต่อมา สุดท้ายก็มาม่าเด็กไม่ยุติธรรมเลยทำไมฉันได้กินหมูสับแล้วเธอได้กินอร่อยอ่ะ ก็นายแพ้กุ้งอ่ะกินไปอย่าบ่นมากฉันเหนื่อยเกินกว่าจะทำกับข้าวให้นายแล้วตอนกับฟองกินได้นายจะบ่นทำไมเป็นเด็กนี่ดีจังเลยนะกินเสร็จก็อาบน้ำนอน หายโกรธแล้วเหรอ ฉันไม่รู้ว่าเธอนอยเรื่องอะไร แต่ฉันบอกไว้เลยว่าฉันเลือกเธอ ถ้าเธอไม่ปล่อยมือฉัน ฉันก็จะไม่มีวันปล่อยมือเธอ ต่อให้ก่อนหน้านี้มันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ฉันเลือกเธอ เชื่อใจฉันบ้างไหมเนี่ย
ถ้านายจะต้องแต่งกับเขาจริงๆฉันจะกลายเป็นเมียน้อยนายทันทีตอนนี้ฉันเองสับสนฉันมาที่หลังนายเข้าใจมะ ฉันตักมาม่าเข้าปาก เฮ้ยต้มยำกุ้งนี่มันอร่อยดีจริงๆตอนนี้กินอะไรก็อร่อยแฮะตอนหิวเนี่ย
อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นเลย แต่งงานเลยเหรอจำยังไม่ได้เลยจะให้แต่งยังไงทุกคนต้องเข้าใจฉันด้วยดิ ฉันก็คนนะ พยายามจะยัดเยียดอะไรจำไม่ได้ก็คือจำไม่ได้ พยายามนึกแล้ว ก็ยังจำผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ ถ้าสำคัญจริงฉันต้องจำได้ดิ พี่สาวฉันฉันยังจำได้ เมียชาวบ้าน ที่ฉันชอบฉันก็ยังจำได้ แสดงว่าผู้หญิงคนนั้น อาจจะแค่หน้าที่ก็ได้นะ
เป็นประโยคที่ปัดความรับผิดชอบแบบสุดๆไปเลย ที่ฉันพยายาม จะเชื่อมันนะ
เรามาแลกรสมาม่ากันไหม
บ้าเหรอนายแพ้กุ้งอะจู่ๆริมฝีปาก รสหมูสับก็ประกบลงมาบนปากฉันมันทำให้ฉันต้องตอบรับรสหวานของมันริมฝีปากที่ขยับช้าๆเนิบนาบค่อยๆเร่งขึ้นแล้วหนักหน่วงขึ้นไปอีกเมื่อลิ้นที่ไม่รักสงบเข้ามาในปากของฉันเพื่อหาเรื่อง
กอดคอฉันแน่นๆ
คำขอแกบังคับเพราะเขาจับแขนของฉันไปกอดคอเขาแล้วอุ้มฉันขึ้นมาจากเก้าอี้ สายตาที่มองฉันเหมือนจะบอกว่าคืนนี้ฉันต้องโดนแน่ๆแต่ฉันเศร้าอยู่นะ ยังกินไม่เสร็จเลยอ่ะ
กินภูแทนได้ไหมเด็กๆนอนหมดแล้วเราต้องกระชับความสัมพันธ์ให้รักกันมากกว่านี้
ไม่เอา เฮ้ยนะเมียว อีกด้าน เสือ ฉันไปเจอผู้หญิงคนนั้นมาแล้วนะ
งานของเธอฉันชอบนะ ฉันคิดว่าเธอไปได้ไกลกว่า ผิงแน่แต่อยู่ไม่ถูกที่ ผู้หญิงคนนั้น จะเป็นปัญหาในอนาคตของลูกเรา หนูเมย์โทรมาบอกแล้วว่าเจอลูกเราแล้ว อยู่กับผู้หญิงคนนั้นในห้างไอ้ภูมันร้ายมันตั้งใจจะให้เป็นข่าวแน่แต่ดันเจอหนูเมย์ซะก่อน มันเล่นหุ้นบริษัทเราอยู่ ถ้ามันยังเขียวแบบนี้มันจะเทขายได้เงินจริง แต่มีแต่คนโง่ที่จะไม่เก็บเอาไว้กินเงินปันผล มันแปลว่าอะไรรู้ไหมเจ้าขา เงินมันหมดแล้วไง มันตั้งใจจะทำให้หุ้นเราตก เพราะมันรู้วันที่ผิงแต่งงานมันจะต้องขึ้น มันกำลังปั่นหุ้นบริษัทตัวเองมันคิดได้ยังไง แล้วยังไงเสือจะบังคับลูกอีกคนเหรอ คือมันไปฟันเขาแล้วไงหนูเมย์เขาคาดหวังไปแล้วเขากำลังจะเรียนจบ ยังไงมันก็ต้องมั่น มันได้เขาแล้ว พอบอกว่าลืมก็ต้องลืมเหรอ วันนี้มันยังจำไม่ได้ มันจะติดผู้หญิงคนนั้นก็ไม่แปลก แล้วถ้าวันหน้ามันจำได้แล้ว อย่าให้ท้ายลูกในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเจ้าขา ตอนนี้เจ้าขาก็เริ่มไม่แน่ใจ ว่าเสือจะบังคับทุกคนในบ้านเลยใช่ไหม เสือเคยน่ารักกว่านี้ แบบนี้เจ้าขาเอง ก็ควรจะพิจารณากันไปอยู่กับเสือที่ฮ่องกง เพราะแม่อย่างฉัน ต้องอยู่ข้างลูก มันถึงจะถูกต้อง ไม่ใช่ถูกใจคนแถวนี้ แล้วก็ทิ้งลูกไป คำตอบของเจ้าขาทำให้คนเป็นสามีถึงกับพูดไม่ออก ไม่นึกว่าชีวิตคู่ที่อยู่กันมา 25 ปี จะตัดพ้อได้ถึงขนาดนี้ เขาเลือกที่จะเงียบ ไม่ต่อความยาวให้ต้องทะเลาะกันอีก ผิดกับเจ้าขาที่รู้อยู่แล้วว่าสามีจะไม่ไปถ้าไม่มีเธอ ยี่หนู เวลาของเธอเหลือน้อยแล้ว การโกรธผัวของฉันซื้อเวลาให้เธอได้ไม่นานนะ เธอต้องพิสูจน์ตัวเองได้แล้ว รมิตา
คุณนายคะ แบบนี้จะดีเหรอคะ คุ้มค่าเหรอคะ ลินินอาจจะเป็นแค่ดอกหญ้านะคะ รันที่ดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆถามถึงสิ่งที่เจ้านายของตัวเองทำ
เพราะฉันก็เคยเป็นดอกหญ้ามาก่อนไง แล้วป้าม้าของสามีฉันเข้าใจ รับฉันเข้ามาในครอบครัว ตอนนี้ฉันจะต้องส่งต่อความรู้สึกนี้ให้ลูก รัน งานแต่งครั้งนี้ อย่าให้พลาดนะ
ค่ะ
รักอย่างนั้นเหรอ รักของเธอมันมากแค่ไหนลินิน ต้องมากพอที่จะทำให้เสือเห็น เสือหาคนที่ดีที่สุดให้ลูกเสมอ แต่ฉันหาคนที่พอดี รายงานฉันด้วยนะ จบงานแต่งนี้เมื่อไหร่ เอาตัวเด็กนั่นมา เพชรที่อยู่ไม่ถูกที่ ก็เป็นได้แค่กรวด
รับทราบค่ะคุณนาย โปรดติดตามตอนต่อไป เจ้าขาทุ่มสุดตัวขนาดนี้แล้ว ลินิน ต้องรีบพิสูจน์ตัวเองนะคะ ไม่งั้นโดนคุณพ่อเขี่ยตกแน่เลย เฮ้ย ไทเกอร์นะไทเกอร์ บอกเลยงานนี้คะแนนตกควบไม่ได้เป็นลูกรักของแพ็คละ เฮ้ย มาขัดขวางพี่ผู้ของเราได้ยังไง จริงไหมล่ะคะ คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ ลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ